ซีโมนและผองเพื่อน
ซีโมนหมาบ้า ซีโมนหมาบ้า หมาบ้าใบ โมนบ้า บ้าใบ บ้าไหม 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 ซีโมนบ้าไหมลูก บ้าไหม บ้าไหม ซีโมนมันบ้า บ้า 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 ซีโมนมันบ้า บ้าใบ บ้าไหม โอ้ยงอนงอนงอน ดูหมางอนสิ ดูหมามันงอนสิ โอ้ไม่บ้าไม่บ้า โอ้รัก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 ลืมแล้วเหรอ ดีกันนะ อ๋อดีกันนะ ดีกันนะ รักนะรักนะ นะคะ ดีกันนะ นะนะดีกัน ดีกันดีกันดีกัน อ่ะขอโทษก่อน อ่ะขอร้องก่อนขอร้อง โอ้ดีกัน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 จ้าดีกันดีกันดีกันไม่ทะเลาะกันนะไม่ทะเลาะกัน นะ จุ๊บหน่อย จ้า รักกันรักกัน